ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มา รีวิวนะครับผาสั่นตอกนะครับไม้ไผ่จระเข้ฟันขบนะครับ ลักษณะของไม้นะครับก็จะเป็น ข้อ ติดนะครับไม้ข้อติด มันจะเป็น3ข้อนะครับ มันจะเป็นตานะครับนี่ข้อซึ่งเต้นนี่ข้อนะครับอันนี้คือตาบนล่าง แล้วของอันกลางก็ตาก็อยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เป็นรอยหยักนะครับเป็นธรรมชาติของมัน นะ ข้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ 1 2 3นะครับตาบนตาล่างเนี่ยตากลางอยู่ฝั่งนี้ มันจะไม่ตรงกันนะครับมันจะเบี้ยวๆอันนี้ตามจะอยู่นี่ข้างล่าง นะอันนี้ตาอยู่นี่ข้างล่าง ครับเนื้อไม้ก็จะเป็นไม้ตันนะครับ เหนียวนะครับอันนี้ ก็ไม้มีราคาอยู่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต่อตูดนะครับไม้แข็งเป็นไม้ดำนะ ให้ดูชัดๆ งานก็จะเป็น มาตรฐานเดิมนะครับก็เป็นเลเซอร์ไกเซฟเลสครับครอบไกสแตนเลส ยางก็จะเป็น11มิลนะฮะ ตัด18ถักให้ด้วยนะครับ เก็บสายรางก็จะเป็น รางโค้งนะครับ เป็นรางโค้ง8มิลหลวมๆนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูก2ลูกนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นการเต็นนะครับ8มิล หัวก็จะเป็นหัวเหล็กปกตินะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเทสยิงตรงนู้นเลยนะฮะ เป้าหมายเดิม อันนี้ก็จะเป็นลูกใช้ลูกซ้อมนะครับ ขึ้นไกขึ้นเซฟขึ้นยาง ยางตัด18นะครับตอนนี้ก็ยังไม่แข็งมากนะครับเอาไปตัดได้อีกนะครับ เผื่อไว้สำหรับลูกค้าเดี๋ยวดึง ใหม่ๆแล้วดึงไม่ได้นะ อันนี้ นะครับก็จะเป็นหลักที่ผมปักไว้จากนี้ไปถึงตรงนู้นครับ3เมตรจากอันนี้มาถึงอันนี้ เมตรหนึ่งจากอันนี้ไปถึงอันนี้2เมตรนะครับรวมกันเป็น3เมตร เดี๋ยวยิง2เมตรก่อนนะเดี๋ยวจะยิงใบไม้ที่ เนี่ยนู่น2เมตรนะครับไปแบบนิ่งๆเลยนะ กลางใบนะครับเห็นใบไหม โอเค3เมตร นี่นะครับ3 เมตรนะครับติดเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ย ยิงดีครับวันนี้เบานะครับไปไหนก็ไม่ต้องพก ไม้หนักนะครับ ใช้แบบนี้เราจะติดใจนะครับ ผาอื่นก็ไม่จับเลยมันหนัก นี่ ใบเล็กนี่ก็นี่เข้าปิ้นเลยฮะ โอเคครับผม นี่ฮะ ลำนี้ลูกค้าปิดแล้วนะครับ เขาอยากได้มานานครับก็ไม่มีไม้ให้เขาสักทีนะครับเวลาเจอไม้นี้มานะครับก็เลยลองทำให้เขานะครับ ส่งไป ลำนี้ส่งไปที่ ลำนี้ส่งไปมหาสารคามนะครับ โอเคครับผม หมานๆครับ